สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ป้าพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงพริกของผมนะครับ ซึ่งผมได้ปลูกพริกสายพันธุ์ทองระย้าไปเมื่อเจ็ดมกราคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับ วันนี้เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ก็อายุได้หนึ่งเดือนพอดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้พอนะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่สามของผมนะครับ ในพื้นที่นี้ก็ประมาณหนึ่งไร่ครับ นี่ครับเป็นรุ่นที่สองแล้วครับรุ่นรุ่นแรกนะครับ รุ่นสองนี่รุ่นสามนะครับ เป็นที่สายพันธุ์ทองระย้าครับอันนั้นพ่อๆครับ ต้นงามๆเลยนะครับนี่ครับ บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วครับอย่างต้นนี้ครับผมพอครับนี่ครับ อย่างต้นนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วครับนี่ครับพอ เริ่มออกดอกที่เลยนะครับนี่ครับ บางต้นก็ยังบ่ ยังบ่ออกดอกเลยนะครับ บางต้นก็ออกดอกแล้วนะครับ เพราะว่าอายุหนึ่งเดือนแล้วครับ ถ้าอายุได้สองเดือนนี่พร้อมพร้อมเก็บนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สองเดือนสองเดือนกว่านี่นะครับอยู่ด้วยกันบำรุงต้นพริกนะครับ ได้เก็บหน่วยขายเลยนะครับ นะครับวันนี้มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตพริกสายพันธุ์ทองระย้าครับ ผมปลูกอยู่ ถ้าเป็นพริกลูกพันธุ์ผสมนะครับ ผมปลูกอยู่สองสายพันธุ์นะครับ ก็มีของอัคนีแล้วก็ จะมีอ๋อสามครับ จะมีอัมพวาพัฒน์เห็นไหมครับอัมพวาพัฒน์อัมพวาพัฒน์อัคนีแล้วก็ทองระย้านะครับ ครับอย่างต้นนี้ก็ออกดอกแล้วนะครับ บางต้นก็ยังบ่ออกดอกเลยนะครับ เพราะว่าอายุยังหนุ่มอยู่ครับพูดถึง พูดถึงตอนนี้นะครับ อายุยังหนุ่มอยู่ครับหนึ่งเดือนนี่นะครับ หนึ่งเดือนเนี่ยอายุ ยังบ่ บ่บ่แก่เลยนะครับ ถ้าประมาณประมาณหนึ่งสองเดือน สองเดือนสิบวันนี่นะครับได้เก็บหน่วยขายแล้วครับ ถ้าถ้าสามเดือนนี่รับรองครับ เก็บบัตตันแน่นอนครับว่าพริกสายพันธุ์ทองระย้านี่เป็นต้นบ่สูงนะครับ ต้นมันจะเตี้ยครับ สูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรนี่นะครับ แล้วก็ ติดลูกติดหน่วยนี่ครับ ติดตลอดเลยนะครับ หน่วยต่อหน่วยลูกต่อลูกเลยนะครับ ดอกออกมาลูกน้อยก็มีลูกกลางก็มีลูกแก่ก็มีนะครับเอาเก็บลูกที่ ที่แก่ไปขายนะครับถ้าเก็บเก็บพริกเขียวนะครับ เก็บลูกที่แก่ๆไปขายก่อน นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันนะครับเป็นพริกสายพันธุ์ทองระย้านะครับ นี่ก็พอต้นนี้ครับงามๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะครับจะปลูกพริกในนาข้าวเหมือนผมนี่นะครับ ก็สามารถทำได้ครับวิธีทำแปลงวิธีให้น้ำวิธีให้ปุ๋ยผมก็ได้ทำไป เรื่อยๆนะครับ ผมจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ว่าผมเนี่ยอย่างไปพองนะครับ อย่า อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับบางคนว่าลงคลิปซ้ำๆลงคลิปเดิมๆนะครับ บางคนอาจจะหันแล้วนะครับ บางคนอาจจะบ่หันเตื้อนะครับ ถ้าไปค้นคลิปเดิมครับ มันก็จะค้นหายากนะครับ ผมก็ ผมทำอย่างไปผมก็จะอัปเดตลงไปนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อ นะครับปุ่นเป็นรุ่นแรกนะครับ เริ่มเริ่มออกหน่วยแล้วครับ ออกหน่วยพร้อมจะเก็บขายแล้วครับ นี่รุ่นที่สองครับ นี่รุ่นที่สามครับ รุ่นที่สี่ครับ แล้วก็ปุ่นรุ่นที่ห้านะครับมีจะมีอยู่กันห้ารุ่นครับ ห้ารุ่นนี่ก็ในพื้นที่หกไร่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้มาอัปเดตพริกสายพันธุ์ทองระย้ากันก่อนนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจากทุกคนนะครับ จะได้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์จิมด้วยครับประกาศคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ